สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ นานที นะครับ ได้มาเจอเจอกันนะครับ ได้มาบอกมาจามาพูดมาคุยกัน นะครับ หลายเรื่องเล่าเนาะโดยความคิดฮอดคิดถึง นะครับ กับการคลิปทำคลิป ผู้ลางคนกะอาจารย์เดี๋ยวนี้คือว่าได้เห็นออกคลิป เดี๋ยวนี้คือว่าได้เห็นไปนั่นไปนี่ ออกท้ายคลิปมา ช่วงนี้ เสือว่าอาจารย์สนชัยนะว่าได้เดินทางไปใส่มาใส่สองเดือนกว่า จนจนถึง จนถึงวัน วันครบรอบไหว้ครูวันที่หก อาจารย์สนชัยกะ ซึ่ง อยู่ตั้งแต่ อ่าอยู่ตั้งแต่ใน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 บ้านรักษาตัว เพราะว่าการเดินทางไปมันทำให้เราอิดอ่อนล้ากะพึ่ง พึ่งดีขึ้นนะครับ วันไหว้ครูแล้วครับว่าจะกี่มือก็เริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้น ก็เริ่มกินเขาได้เริ่มอ้วนขึ้นมาแล้ว ช่วงนั้นอาจารย์สนชัยไม่อยากจะไปถ่ายไม่อยากจะไปอะไรให้คนได้เห็น สรีระสังขารตัวเอง เพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาบอกว่าได้ ภายในร่างกายที่เขาบอกว่าได้ นะครับฉะนั้นแล้วอาจารย์สนชัยจังละทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เป็นศัตรูกับใคร นะครับถ้าใครไม่ดีเราก็ไม่ได้ไปตำหนิอะไรเราขอเราห่างออก กูบอกจะไหนห่างออกมาบ่ต้องไปเฉียดไปโกรธไปสร้างไหนผู้ใดเขาห่างออกมา ขอขอขอเป็นมิตรที่ดีแล้วก็อยู่ส่วนตัว นะครับว่าไปเว้าว่าไปทับถมว่าไปเหยียบย่ำผู้ใดก็คือหมายถึงนะครับการที่เราไปต่อล้อ แล้วก็ต่อคำกับคนที่ไม่ถูกใจเราหรือคนมีความจงเกลียดจงชังเรา แล้วก็ถอยห่าง คนเราก็ได้มายืมเงินโอ้ยบ่ได้เห็นอาจารย์สนชัยสี่สิมีเงินให้คนยืมก็บ่มี นะครับเราไม่ใช่เศรษฐีเราไม่ใช่ ดูว่ามีบ้านอยู่แบบโออาหรูหราสิมีเงินไม่ใช่เลย เพราะปู่ไม่ให้อาจารย์สนชัย นะครับอยู่แบบโอเวอร์ นะนะครับอยู่แบบ มีเงินเป็นถุงเป็นถังบ่มี อาจารย์สนชัยอยู่แบบสมถะ นะครับถึงเวลาก็เขามาหาเขามาหาปู่สวดมนต์ไหว้พระ เพิ่นให้ก็จังไว้เอาเพิ่นบ่ให้ก็บ่ได้กินก็กินอยู่ซี่แหละก็กินข้าวมีลูกเต้าหลานซื้อไม่อยู่ไม่กินก็เท่านี้ล่ะ ถึงจะบ่ร่ำบ่รวยบ่มีหรือการถ่ายทำคลิปนี่ อ่าอาจารย์สนชัยก็บ่ได้หวังหยังหลายเพราะว่าอาจารย์สนชัยนั่นแก่แล้วเฒ่าแล้ว หกสิบแปดปีแล้ว กะรอรับ ลูกเต้าเล่าหลานผู้ที่จะเดินทางมาช่วงสงกรานต์มานั่นมานี่ มาเฮาก็ให้พรกับเขาไป ก็แค่นั้น แล้วก็ จักน้อยนี่ก็ไปทำอัดสปอร์ต แห่รถนายกเทศบาลเทศมนตรีเมือง ตำบลนั่นตำบลนี้มีทีมนั่นทีมนี้สิลงสมาชิกสทเนี่ย ก็ไปทำหน้าที่จัดรายการวิทยุเข้าห้องอัดก็แค่นั้นเองนะครับ อาจารย์สนชัยก็เลยบ่ได้ไปอัดอันใดบ่ได้ไปอัดคลิปอัดหยังสายมูบ่ได้เดินทาง ปู่สิให้เดินทางปู่สิบอกเองไหม จะเดินทางนี่ท่านจะบอกเองว่า จะให้ไปไหนไปไหนไปเดินทางไปเนี่ยบ่แม่นว่าเฮาก็ไปเที่ยวเด้เฮาไปหา ไปเชื่อม ไปเชื่อม ไปเชื่อมจิตบารมีดูญาณบารมีเก่าดูภูมิภพเก่าของตัวเอง ว่าภูมิภพเก่าของตัวเองนั้นเคยเป็นนั่นเป็นนี่ยุ่งสี่ไหมเพื่อให้ไปนั่น เพื่อที่จะได้เรียนรู้ แล้วก็นอกจากนั้นเขาก็เดินทางผ่านไปนี่ไปจนครบหมด เรียกได้ว่าธุดงค์บุญธุดงค์บุญ อาจารย์สนชัยธุดงค์บุญไปหันไปนี่ก็คือไปสายมู่แน่ไปนั่นไปนี่แน่ มันหลายนะครับ เอฟ ซี มันหลาย ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามเด้อขอบคุณทุกท่าน ผู้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ถ้าคิดว่าอาจารย์สนชัยพูดไปมีสาระ นะครับมีสาระ กับการทำคลิป เอฟ ซี ทุกท่านผู้ที่เบิ่งนี่ก็ ขอให้ทุกท่านได้แชร์ไป ช่องตามฮอยอารยธรรมของอาจารย์สนชัยเนี่ย เพื่อเผยแพร่ความรู้มีเตือนเตือนสติ หลายสิ่งหลายอย่าง พวกเข้ากับอย่าอย่าอย่าเผลอเล่อ ในเรื่องเล่าของการดำรงชีพการดำรงชีวิต ทุกมือนี้ก็เห็นบ่ พุทธทำนายท่านทายเอาไว้มันเกิดขึ้นให้เห็นแล้ว นะนะครับบ่ได้เกิดขึ้นหลังจากที่ รุ่นนี้ มรณะหมดแล้วละสังขารไปหมดแล้ว สิเกิดขึ้นตอนใด อีกยาวไกลใช่ แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ได้ละสังขารแต่เราพบเจอ โอ้แผ่นดินไหวเป็นจังซี่ติสะเทือนใจ นะครับสะเทือนใจ และอีกอย่างหนึ่งลูกหลานของอาจารย์สนชัยนะ ไปอยู่จุดนั้นพอดีตอนตึกถล่มนั่นก็เลยทำให้อาจารย์สนชัย ทุกข์ใจอีกแหละ ช่วงระยะมัน มัน ถล่มลงใหม่ๆอาจารย์สนชัยติดต่อลูกหลานบ่ได้ เพราะยังเขาตัดเน็ตตัดนั่นตัดนี่ฟืนไฟเขาตัด ก็เลยติดต่อว่าได้ยิ่งเป็นทุกข์ใจเพราะว่า เราจะติดต่อจะสื่อสารว่าเป็นยังไงมันอยู่แถวไหนเป็นยังไง พอดีเขาก็โทรกลับขึ้นมา เขาบอกว่าที่แรกเนี่ยเขาเขาไปฝึกงาน เขาไปอืมเขาไปฝึกงาน ไปฝึกงานแล้วเขาจะให้ไปฝึกอยู่ตึกสตงนี่แหละ ปรากฏว่าตึกนี้เขายังไม่เสร็จ เอ่อเขายังไม่เสร็จ ก็เลยบ่ได้ฝึกอยู่ตึกนี้เขาก็เลยตึกถัดไปอีกอยู่ใกล้ๆกันน่ะตึกถัดไปอีกตึกสูงๆใหญ่ๆน่ะ หลานไปทำงานอยู่สั่นสั่นสิบสี่ อ่าไปว่างทอเกี่ยวกับพวกสายไฟ สายไฟสายเคเบิลสายนั้นสายนี้ยังต่างๆนั่นล่ะ สายอิเล็กทรอนิกส์ที่เขาเรียนมานั่นล่ะไปกับไปกับผู้ ผู้ฝึกฝึกงานนั่นล่ะ เข้าไป แลนจากสั่นสิบสี่ลงมานะนะครับแลนจากสั่นสิบสี่ลงมามากลางเดินท่าน แต่ตึกนั่นบ่เป็นอย่าง ตึกสตงเนี่ยถล่มเขาก็ได้เขาก็ได้มาเบิ่งตอนมันลงมาแล้วตอนในขณะที่เขาแลนนั่น ตึกสตงเนี่ยก็กำลังบึมบั่มบึมบั่มจากเทิงๆลงมา เขาลงมายืนอยู่แล้วเนี่ยจังค่อยเห็นว่า เสร็จ ก็เลยว่าโอ้ยสาธุเด้อบุญคำบุญสู้ปู่เอ้ยสู้ลูกสู้หลานนี้ไป ตึกหม่องนี้คันบ่ซั่นก็สิได้เข้าไปตึกหม่องนี้ วาดภาพเบิ่งพี่น้องปานนี้ยังบ่ทันได้ คนขึ้นมาอยู่พ่อเคิงอยู่ ก็ได้ตั้งแต่ภาวนาสาธุ เทพไทยเทวาเทวดาปูนาคานาคราชอยู่ทางเบื้องล่าง ดูแลรักสมรักษาไว้ อย่าให้ผู้อยู่ข้างในนั่นบ่จำเป็นอย่าเอาชีวิตเขา ผู้ไปซอยหน่วยกู้ภัยก็ขอให้เขา ตลอดปลอดภัย ได้ตั้งแต่ภาวนาซอยจังซี่พี่น้อง นี่แหละคือคือสิ่งที่อาจารย์สนชัยได้ทุกข์ใจมากตั้งแต่นั้นแต่ตอนนี้ก็สำบายแล้ว เมื่อวานนี่หลานก็มา ผ่อนผันเรื่องทหาร นะครับเนื่องจากว่าเรียนหนังสืออยู่ ก็ดีใจในจุดนี้ก็มีแห้งขึ้นมาแน่แล้ว วันนี้ก็เรื่องเรื่องไหวคู่ เรื่องไหวคู่ คู่ก็ได้มาปรารภ ได้มาปรารภกับ สังขาร คือมาบอกว่า ปีหน้า ท่านใดที่เป็นผู้กำกับให้ติดต่อ ปู่จะให้ทำภาพยนตร์เรื่อง อาถรรพ์ขันครู อาถรรพ์ขันครู อ่า มันมีได้ค่ายออกมีค่ายออกหรอกแต่มีขันครู นะครับ ขันครูนี่นักก็ค่ายออก ปู่ ปู่เพิ่นบอกเรื่องมาแล้ว สมองเฮาสอดปัดเลย นะนะครับตอนนี้กำลังติดต่อประสานงานไป ไปทางผู้เขามีทุนใหญ่เนาะ ปู่จะให้เรื่องนี้ แล้วก็ให้อาจารย์สนชัยเว้าประสบการณ์เรื่องนี้ให้ฟัง การทำหนังมันไม่ใช่ทุนน้อยๆมันเป็นทุนเยอะ แต่เราก็เอาชื่อไว้ก่อน เอาชื่อไว้ก่อนพอหยังมาทีเพราะว่าเดี๋ยวมันสิลืม อ่ามันสิลืมเวลาเขามาถามเรื่องเล่าเราไปเราฟังดู เขาเก่งแท้ๆดอกพวกทำหนังเนี่ยเขาเราไปเป็นข่าวๆเป็นโค้งไว้เขาก็จะไปต่อยอดเอา นะครับก็ดีดีไปอีกอย่างหนึ่งที่เฮาได้ได้ได้มาไว้กับมือแล้ว อาถรรพ์ขันครู หรือเจ็บก็บอกว่าขันครูเฉยๆก็ได้แต่ว่าเรื่องเล่านี่มันจะมีอาถรรพ์นำหรือสิเป็นขันครูจังซี่ มันก็สิทำให้เฮาเฮาเฮาคิดได้ว่าเออพวกเฮาเรียนนำพ่อก่อนำครูมานี่มันเป็นจังได บ่แม่นบ่เห็นเด้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ขันครูมีจริง ครูพักรักจำเห็นบ่ขันครูลิเกนะ ถึงถึงวันไหว้ครู อาจารย์สนชัยเคยไปวัดพระพิเรนอยู่ที่กรุงเทพ นะ ไหว้อ้อย่อคู่องค์พระพิฆเนศเศียรพระพิฆเนศขอบ นี่แหละ แล้วก็ทำให้ อ่าเฮาได้รู้จักว่าเอออันนั้นอันนี้จนทุกมื้อนี่ล่ะสติปัญญาประสิทธิ เอ่ออยู่ในตัวตนของเฮาหมด อันนี้เฮาก็คันเฮาบ่มีจังซี่ก็คงสิบ่ได้มาเป็นจังซี่ นะครับเฮาก็ต้องมีเทพไทยเทวาเทวดาที่ปกปักรักษา นะครับหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เรา ไปที่ไหนมาที่ไหนเราพูดออกไปปาก เขาเรียกว่าปากเป็นปากพะลวงพูดออกไปให้คนใดดีก็ดีเฮ็ดอีหยังก็ทำให้ดีขึ้น บ่สมพ่อมีก็ได้มีบ่สมพ่อมีอยู่มีกินก็ได้มีอยู่มีกินเพราะเราพูดออกไปแล้วเราไม่เอากลับคืนปากพะร่วง เออเนาะ อาจารย์สนชัยกะ บ่มีหยังดอกก็มีตั้งแต่ศีลธรรม ไม่ขัดต่อศีลต่อธรรมแค่นั้น เนื้อก็บ่กินเหล้าก็บ่กิน ถามว่ายาสูบบ่ปู่มาเพิ่นก็สูบสูบแล้วบ่ได้เกี่ยวเลยบ่หยัง อันนี้ก็คือ คือเรื่อง เล่าเว้าสู่กันฟังต่อเนื่อง นะครับ เอฟ ซี ทักมาหลายถ้ามีเวลาก็สิมานั่งเว้านั่งจาถ้ามีเวลาก็สิมานั่งคุย อธิบายหลายเรื่อง ตอนนี้อาจารย์สนชัยก็บ่อยากไป เว้าเรื่องในที่ที่มันบ่ดีผู้ใดทำดีผู้ใดบ่ดีมันเปรียบเปรียบเทียบกันบ่ได้ อาจารย์สนชัยก็บ่อยากเว้าผู้นั้นมาบ่ผู้นี้มาบ่อาจารย์สนชัยก็บ่อยากเว้า เพราะจะพูดในสิ่งที่ตัวเองพูดได้ แล้วก็ไม่เคืองใจใคร เนาะบ่เครื่องบ่เครื่องใจผู้ใดเว้าแล้วสังคมไทยของเฮาให้อยู่นำกันได้ แต่ก็มาเตือน เตือนลูกเตือนหลานว่า สงกรานต์ปีนี้เนี่ยให้ระมัดระวังกับการไปการมา ปู่เพิ่นก็บอกว่ามันมีเรื่องร้อนๆหลายสิ่งหลายอย่างภายในเดือนเมษา นี่ ฝนบ่ตกเดือนเมษาก็สิเกิดน้ำท่วมน้ำหยังอีก มื้อนี้ ในขณะอัดคลิปอยู่นี้วันที่สิบเอ็ดเมษา เพิ่นบอกว่าฝนมันสิมาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจนฮอดสิบสี่ สิบสี่จนฮอดสิบหกมันสิได้เล่นสงกรานต์ติเหรอ เดี๋ยวจังใดมันสิตกเป็นบางพื้นที่ เขาก็บอกว่าจังหวัดนั่นจังหวัดนี้ก็อ่านเบิ่งหมดได้ล่ะเฮาอยู่จังหวัดขอนแก่นฝนอยู่ได้ล่ะมีอยู่ ชัยภูมิโคราช หนองบัวลำพูอุดร ร้อยเอ็ดบึงกาฬเนี่ยมีหมด นะครับ นี่เอาพระลงสรงน้ำแล้ว เอาพระลงสรงน้ำตอนเย็นๆลูกหลานก็จะเข้ามาสรงน้ำ อืม มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันโกนมื้อนี้ปู่ว่าให้จัดดอกไม้ว่าให้เอาของขึ้นเพราะว่าเราเพิ่งทำเสร็จ ลูกหลานบริวารเหนื่อย ให้โยไว้วันโกนหนึ่งศีลหนึ่ง เดี๋ยว มื้อวันโกนต่อไปก็จะค่อยมาเริ่ม สวดมนต์ทำพิธี แล้วก็สรงน้ำพระ แค่นี้คือจบ เมื่อวานนี่ลม เอ่อลมมันแห้งพัด ในเขตอำเภอบ้านไผ่ในตลาดไปหลายจุด อยู่ในบ้านเนี่ยอยู่ในบ้านนี่ครับ อ้อมข้างอ้อมอย่างนี้หลังคาออกหมดเหลือแต่เสา ของอาจารย์สนชัยเสาวิทยุสูงๆ อยู่นี่ อาจารย์สนชัยก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่า ปู่เอ้ย องค์พระพิรุณเอ้ย อย่าให้เขาได้ปล่อยได้ด่ามันเป็นบาปเป็นกรรมเด้ออย่าจะเอามาแห้ง มองนี่อย่าเอามาแห้งบ้านเทพไทยเทวาเทวดาพระพิรุณก็อยู่นี่ อย่าเอามาแนวบ่ดีเอาแต่ฝนมา ลมมาอยู่แต่ก็บ่มีหยังเสียหาย แปลกอยู่พี่น้อง ลมมาแต่บ่มีหยังเสียหายบ้านติดกันออกจากนี่ไปบ่พอห้าสิบเมตร หลังคาเอาหมดเหลือแต่เสาหน้าบ้านกระเบื้องออกเป็นแถบเฮ็ดใหม่ๆอยู่ในบ้านเล่าเขาสามสี่เล่า เปียกหมดพากันตากเขาแล้วเนี่ยละนานอยู่ นี่คือธรรมชาติที่โหดร้าย นะครับ มันได้มาแล้วมันก็ต้องแบบนี้ อยู่ในตลาดตึกร้านบ้านช่องป้ายโฆษณาหยัง พังหมดไปทับสายเคเบิลไปทับสายไฟฟ้าไฟแตกโป่งปังโป่งปัง ดับ อันนี้คือธรรมชาติโหด กะ มาโซเลมาบอกกันสู่ฟังผู้ใดมีอันใดก็คอมเมนต์มาใต้เด้อคอมเมนต์ อาจารย์สนชัยสิได้คอยเปิดเบิ่งก็สิได้ตอบ เดี๋ยวอาจารย์สมชัยก่อนที่จบคลิปนี้ให้เบิ่งสักก่อน ให้เบิ่งภาพ เอาเอาเอาทุเรียนไปใส่ อืมนะครับ เบิ่ง เพิ่นเรียนเจ้าเพิ่นเรียนไปใส่บุญนี่ เรียนวนไปวนมาอยู่ เอาไป ไป ไป เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อืมเห็นบ่ อยู่หยุดอยู่กับที่ก็บ่หยุดเนาะโอ้ ไปเรียนเล่น นี่คือ นะครับพี่น้องเห็นบ่ แม่นมมันซื้อมาให้ลูกเพิ่น เพิ่นได้โชคกับลูกเพิ่นสามงวดได้เป็นล้าน รองเท้านักเรียนชุดนักเรียนดินสอสมุด เออ นะครับ อันนี้ก็มีเสื้อเตะบอลนี่ เสื้อกีฬาเสเสื้อเตะบอล มีหอดลูกฟุตบอล เนี่ยใช่ เพิ่น เอามาขอโชคลาภ ตัวดี นำกุมารเนี่ยกุมารอัฏฐบดีนาคาเสื้อแดงๆยืนถือถุงเงินถุงทองอยู่ นี่นะครับ มองที่อาจารย์สมชัยปฏิบัติ นี่ขันคู่ปูฤาษีกระยกอ่อนย่อคู่ นะครับ อันนี้ก็สงน้ำ เอาปูลงสงน้ำ ฝั่งนี้ก็จะเป็น บายสี นะครับ งวดนี้อย่าลืมสามศูนย์เด้อ อันนี้ออกไปแล้วเลขเล่านี่แปดหนึ่งนี่ มือนั่นเลย แต่ว่า ทุกคนจำไว้มีสิทธิ์ออกหวยใหญ่งวดนี้ นะครับปู่เพิ่นให้โชคแล้ว ปู่เพิ่นให้โชค พี่น้องเบิ่งบ่คัก นี่แหละ คืออยู่ใน อาสมอยู่ในตำหนักของปู่หม่องนี้ก็จะเป็นหม่องพุทธ สวดมนต์ไหว้พระทางนั้นก็จะเป็นเทพพรหม นะครับอยู่ทางนั้น นี่ก็จะเป็นพ่อแก่ นะครับฤาษีนพโกฏฤาษีร้อยแปดตน นี่ ของเหรียญกุมาร เพิ่นได้โศกได้ลาภเพิ่นก็มาสบายชุดนักเรียนใหม่ๆพุ่นนะ เสื้อกีฬาก็อยู่เท่านั้นเบอร์สิบเอ็ดใส่เบอร์สิบเอ็ดหมด ขอเบอร์สิบเอ็ดจะว่าเพิ่นสิออกยามใด นะครับอันนี้ก็คือ สิ่งที่อาจารย์สนชัย นะครับให้พี่น้องทุกท่านทุกคนได้เบิ่ง นะครับ หลังหลังบวงสรวงเสร็จ เอาเป็นว่าเอาไว้แค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันนะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนได้เบิ่งคลิปนี้ผู้ใดแชร์ผู้ใดกดไลค์ สาธุเอาก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเจริญรุ่งเรือง พ้นจากปากเกี้ยวปากกาวิบากกรรมทั้งหลายทั้งปวงขอให้ทุกท่านทุกคนประสบกับความสำเร็จในปีใหม่ไทยนี้เอ่อปีใหม่ไทยนี้ด้วยเถิดสาธุ